อ้าวคุณไม่แย่งซีนผม คุณไม่แย่งซีนผมแล้วเหรอครับ
ไม่แย่งเลยครับ
คุณเหนื่อยใช่ไหมล่ะ
เข็ดครับกับการโดนโอวัลตินเข้าหน้าเมื่อกี้
<laughs> หาใช่ไหม
ใช่มั้งครับ
โอเคครับ วันนี้ผมจะสอนวิธีการเปลี่ยน skin นะครับ
โอ้ย
เงียบๆหน่อยสิ ขั้นแรกครับ เข้าไปที่เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับ แล้วก็ ดับ minecraft bin minecraft jar open with winrar
วิลา
ขอไปครับ กดผิด open with winrar โอเคครับ เท่านี้แหละ
เอ้ย สำลักน้ำครับ
เบาๆหน่อยได้ครับ
สำลักน้ำครับ
แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า mob นะครับ mob ครับ mob folder
มับบี้
ครับ ตั้งชื่อ skin ของเราว่า char char แล้วลากลงไปครับ กดโอเค เสร็จแล้วครับ เท่านี้แล้วครับ
มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก
ครับ ง่ายที่สุดแล้วครับ
ใช่
เดี๋ยวจะให้ดูครับ
ขออัปเดตเลยครับ
เฉพาะอดีตทำไมล่ะครับ แต่ skin ผมก็หายสิครับ
1.4.3 อาจจะออกแล้วก็ได้นะ
เป็นไปได้ครับ ดูให้ดีนะครับ
คุณมาเกิดกลางเกาะเลย
อ้าว เฮ้ย กดผิดครับ
เย
นี่ครับ
้
Adventure Time โอ้ กระโดดลงน้ำตายดีกว่า
ใช่ฆ่าตัวตายไปเลย
เย้ หุบต
คิดูสั้น
ม
พวกคิดสั้น
แล้วก็ สวัสดีค่ะ หนูยินเนเบิล 4869
ดับเบิล4869
หนูเป็นทอมและหนูอ่อน
ดับเบิล 4869ความจริงเขาเป็นผู้หญิงแต่ว่าเขาดัดเสียงให้เป็นผู้ชาย
ขอบคุณค่ะ คุณพูดไปเมื่อตอนที่สอนลง Too Many Item ไปแหละ
ใครเข้ามา
ครับก็ขอจบ